สวัสดีค่ะ เมนูที่เราจะทำวันนี้เป็นเมนูของหวานนะคะ ก็คือแกงบวดฟักทองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ เริ่มด้วยฟักทองนะคะ อันนี้คือเราหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเตยค่ะ น้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสนี่คือเราแช่จนเขาตกตะกอนแล้วนะคะ เวลาเรามาแช่ฟักทองเนี่ยเราจะใช้ส่วนที่เป็นน้ำใสนะคะ กะทิค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ จะนำฟักทองที่เราหั่นไว้แล้วมาแช่น้ำปูนใสกันนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ การแช่น้ำปูนใสก็เพื่อไม่ให้ฟักทองของเราเละนะคะ จะได้ดูสวยงามน่าทานค่ะ เราแช่ให้ท่วมเลยนะคะ ให้ท่วมเนื้อฟักทองของเรานะคะ ค่ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะนำฟักทองที่เราแช่น้ำปูนใสไว้มาล้างน้ำสะอาดกันนะคะ ล้างสักสองน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราตั้งพักทิ้งไว้สักครู่นะคะ ค่ะ เตากันได้เลยค่ะ กะทิลงไปนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นใบเตยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ที่เราเตรียมไว้ เราจะต้องเคี่ยวให้เขาละลายเข้ากันนะคะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ คราวนี้เราก็ คนให้เขาละลายเข้ากันนะคะ การใส่ใบเตยนี่จะช่วยเพิ่มความหอมของน้ำกะทิเรานะคะ อันนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ คนให้กะทิละลายเข้ากันกับน้ำตาลของเราก่อนนะคะ เริ่มได้ที่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะต้องนำฟักทองมาลงไปในหม้อเลยนะคะ ตอนนี้น้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ฟักทองลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปเพื่อให้ท่วมเนื้อฟักทองของเรานะคะ ก็ให้ท่วมเนื้อฟักทองประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ หรือจะใช้ค่อนไปทางไฟกลางนิดนึงก็ได้นะคะ แต่เราจะไม่ใช้ไฟแรงค่ะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวกะทิเนี่ยเขาจะแตกมันนะคะ เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูฟักทองของเรากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ผ่านไปสักพักหนึ่ง ลองตักขึ้นมาดูค่ะว่าเขาสุกหรือยัง อ่า แบบนี้ยัง ต้องรออีกนิดนึงนะคะ ฟักทองเวลาสุกเดี๋ยวสีเขาจะออกใสๆหน่อยนะคะ อันนี้ยังไม่สุกดีค่ะ เดี๋ยวเราต้องตั้งทิ้งไว้อีกสักพักนะคะ นึงแล้วค่ะ น่าจะใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ แบบนี้คือสุกแล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ ชิ้นฟักทองเราไม่เละเลยนะคะ ดูสวยงามดีค่ะ เนื่องจากว่าเราแช่น้ำปูนใสนะคะ แบบนี้เราก็สามารถเติมหัวกะทิที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ หัวกะทิที่เติมลงไปนี่จะช่วยให้สีสันสวยงามนะคะ ก็จะเป็นสีขาวๆ สวยน่ารับประทานค่ะ เราก็จะตั้งทิ้งไว้ให้ เขามีความร้อนแล้ว เดือดเล็กน้อยขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะปิดเตากันได้เลยค่ะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ดูสีสันสวยงามนะคะ น่าทานมากค่ะ ฟักทองไม่เละด้วยค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วล่ะค่ะ ได้แล้วค่ะ สำหรับเมนูของหวานของเราวันนี้นะคะ แกงบวดฟักทองค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ กลิ่นหอมหวานน่าทานมากค่ะ